นิ้วของต่อก็เผลอลั่นกดปุ่มชัตเตอร์ไปหนึ่งที ต่อมองดูรูปภาพที่ถ่ายไป ทำไมแตนที่อยู่ในรูป ถึงได้มีรอยยิ้มที่แปลกไป ต่อจึงยกกล้องขึ้น และถ่ายที่แตนอีกครั้ง ครั้งนี้แตนในรูปก็กลับมาเป็นปกติ เมื่อต่อกำลังยื่นรูปในกล้องให้แตนดู ก็ต้องตกใจ เพราะแตนที่อยู่ตรงหน้าหันกลับมาพร้อมรอยยิ้มเหมือนในรูป แตนทำหน้าแบบนี้สสงสัยไม่ชอบรูปที่เราถ่ายให้หรือเปล่านะงงั้นเดี๋ยวต่อถ่ายให้ใหม่นะ เอ๊ะ ในรูปกลับมายิ้มแบบนี้อีกแล้ว ส่วนแตนที่อยู่เบื้องหน้าก็มีใบหน้าที่เป็นปกติ เธอถามกับต่อ ไหน ถ่ายรูปมาเป็นอย่าง